สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มาดูการได้ลุ้นเล็กๆนะครับ เกี่ยวกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ที่บางทีอาจจะพอมีความเป็นไปได้ในซัมเมอร์นี้นะครับ เป็นรายงานจากสื่อดังด้วยนะครับ รวมไปถึงข่าวอื่นๆ สนใจนักเตะของกลัดบักเอยแล้วก็มีเรื่องดีๆก็คือไคฮาแวร์ตซ์กับเตียโกซิวากลับมาซ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากยาถ่าย 123 นะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ทาง Facebook Fanpage เลยนะครับ หรือว่าตามร้านขายยาก็ได้ แล้วก็มียาธาตุจอมทองครับ แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันกับกระเบนเน็บนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่เจ้าของกระเบนเน็บอ่ะเขาเปิดช่อง YouTube ด้วยนะครับ พาลูกไปทำบุญนะครับ นี่ครับชื่อช่องว่าป๊าป๊าพาบุญนะครับ ไปกด subscribe ติดตามช่องพี่เขาได้ คนนี้คือเจ้าของกระเบนเน็บที่เชียร์ทีมเชลซีด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานของผมกับ Official ด้วยนะครับ ตอนล่าสุดวิเคราะห์แท็กติกโทมัสทูเคิลผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปชมกันได้ รวมไปถึงฝากเพจน้องเอิญด้วยครับ เชียร์บอลกับเอิญนั่นเองครับ มาดูข่าวสารกันดีกว่านะครับ เรื่องของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์วันนี้จัดหนักจัดเต็มผมเอามาฝากทั้งหมด 1 2 3 4 5 ลิงก์ครับ เกี่ยวกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับ เอาฟาบริซิโอ โรมาโน่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นักข่าวดังนะครับ คนนี้น่าเชื่อถืออยู่แล้วครับ โรมาโน่รายงานอัปเดตอนาคตของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ดอร์ทมุนด์จะยอมขายออกไปในซัมเมอร์ 2021 นะครับ ก่อนหน้านี้ครับฮันส์โยอาคิมวัสเก้ครับผู้บริหารของดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์นะเมื่อเดือนพฤศจิกายนครับบอกว่านักเตะไม่มีค่าฉีกสัญญาในซัมเมอร์ 2021 เพราะว่าจะใช้ได้ในซัมเมอร์ 2022 เท่านั้น แล้วทุกสื่อรวมถึงตัวโรมาโนเองก็รายงานครับว่าในปี 2022 เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จะมีค่าฉีกสัญญา 75 ล้านยูโร และซัมเมอร์นี้มันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าถ้าจะซื้อมันต้องแพงกว่าค่าฉีกสัญญา ถูกไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ล่าสุดครับ วันนี้โรมาโนอัปเดตผ่าน Twitter ครับ เขาบอกว่าแน่นอนว่าในซัมเมอร์ 2021 ที่จะถึงนี้ บอร์ดของดอร์ทมุนด์นะครับจะได้รับข้อเสนอที่สำคัญเกี่ยวกับฮาแลนด์แน่ ซึ่งพวกเขาจะพิจารณาอีกทีว่าจะยอมขายในซัมเมอร์นี้เลย หรือจะรอจนถึงปี 2022 ส่วนตัวนักเตะตอนนี้ก็ยังมีความสุขดีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับสิ่งที่โรมาโน่พูดสื่อถึงอะไรสื่อถึงการที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเงื่อนไขฉีกสัญญามันอยู่ถึงปี 2022 บางทีดอร์ทมุนด์อาจจะไม่มีความคิดขายฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้เลยก็ได้ ถูกไหมครับเพราะอาจจะไปเลือกปล่อยเจดอนซานโชแทนก็ได้และฮาแลนด์ถ้าค่าฉีกสัญญายังไม่มีก็คือจะไม่ขายเลยแต่ตอนนี้เกมมันพลิกครับพลิกตรงที่ว่าดอร์ทมุนด์ที่ตอนนี้ก็มีปัญหาหลายๆอย่างเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้บอร์ดบริหารจะได้รับข้อเสนอขอซื้อฮาแลนด์แน่ซึ่งพวกเขาต้องพิจารณาอีกทีว่ายังไงรอเสีย75ล้านยูโรปี 2022 หรืออาจจะได้เงินที่มากกว่านั้นในซัมเมอร์ 2021 เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีมไหนสนใจคว้าเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้บอกเลยว่ามีลุ้นครับ มีลุ้นครับซัมเมอร์นี้มีลุ้นและถ้าถามว่าเชลซีให้ความสนใจเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ไหมก็ต้องเรียนตามตรงว่าสนใจจริงๆครับเพราะว่าผมให้ สำนักข่าว2เจ้าที่เป็น tier 1นะครับ เขายืนยันชัดเจน Athletic UK เคยรายงานไปโอ้โหตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมครับ โดยนักข่าวเดวิดออนสตีนไซมอนจอห์นสัน2คนนี้ เป็นนักข่าวชื่อดังอยู่แล้วโดยเฉพาะไซมอนจอห์นสันคนนี้ tier 1ฝั่งเชลซี นะครับเขาบอกเองครับว่าเชลซี สนใจฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้จริงๆแล้วทางแมตต์ลอครับ แมตต์ลอก็เพิ่งรายงานไปในรายการ Blue London is Blue นะครับเป็นรายการพอดแคสต์นะครับเขาบอกเองนะครับว่าเชลซีก็เคยให้ความสนใจเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์จริงๆนะครับจริงๆไม่ได้สนใจแค่ตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์ตอนนี้นะครับแมตต์ลอบอกว่า เชลซีเคยเกือบจะได้ฮาแลนด์ตอนอยู่เรดบูลซาลซ์บวร์กด้วยซ้ำเขาบอกว่าเชลซีเกือบจะเซ็นสัญญากับฮาแลนด์แล้วแต่สุดท้ายไปดอร์ทมุนด์เสียก่อนคือแบบใกล้แบบใกล้แบบใกล้มากจริงๆครับแต่ในตอนนั้นเหมือนกับเชลซีไม่กระตือรือร้นพอที่จะจ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็ให้กับค่าเอเย่นของเขาก็คือมิโนไรโอล่า นะครับซึ่งทำให้ตอนนั้นเชลซีวืดเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ไปแต่แมตต์ลอก็เคยโพสต์ลง Twitter เหมือนกันว่าลำดับความสำคัญของเชลซีในซัมเมอร์นี้จะซื้อ1เซนเตอร์1กองหน้าซึ่งกองหน้าก็สนใจเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์จริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกับที่แมตต์ลอเคยรายงานไปว่าเชลซีก็สนใจ The Athletic UK ก็เคยรายงานไปว่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแม้เชลซีจะไม่ใช่ทีมเต็งหนึ่งนะผมต้องเรียนตามตรงนะครับเพราะว่า ช่องผมก็จะพูดตามตรงครับไม่อยากให้คนเข้าใจผิดว่าได้แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดคนเข้าใจผิดอย่างนั้นผมว่ามันก็เป็นการเสียจรรยาบรรณถูกไหมครับเพราะคนตามช่องผมมาเขาสนับสนุนช่องผมผมย่อมต้องอยากให้คนที่ตามช่องผมเนี่ยได้รับทราบสิ่งที่มันดีๆแล้วก็ถูกต้องซึ่งผมก็พูดตามตรงว่าเราไม่ใช่ทีมเต็งนะครับแต่ถามว่าเราสนใจจริงไหมตอบเลยว่าจริงถามว่าเรามีลุ้นไหมก็บอกตามตรงว่ามีลุ้นเพราะโรมาโน่รายงานเองว่าซัมเมอร์นี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน ทีนี้ครับถ้าถามว่าทีมไหนเป็นทีมเต็งนะครับคือถ้าเกิดไม่นับเชลซีนะครับผมว่าแน่นอนครับมันมีโอกาสที่จะเป็นพวกเรอัลมาดริดครับเรอัลมาดริดอันนี้ผมว่าเป็นทีมเต็งเพราะว่าเขาสนใจมานานแล้วซึ่งผมไปเอาบทวิเคราะห์ตัวนี้มาครับจากสื่อ AS นะครับ AS เป็น tier 2ของฝั่งมาดริดนะครับเขาทำบทวิเคราะห์นะอันนี้ไม่ใช่รายงานข่าวนะเป็นบทวิเคราะห์เขาบอกว่ามาดริดต้องการคว้า จริงๆทั้ง2คนเลยครับทั้งคิลิยันเอ็มบัปเป้ทั้งเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับแต่ว่าพวกเขามีปัญหาทางการเงินอย่างหนักเหมือนกันแล้วก็การจะระดมทุนไปซื้อคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย มาดริดครับมีรายได้ลดไปกว่า200ล้านยูโรจากปัญหาโควิด -19 เรียกว่าถ้าเทียบจากปีก่อนและปีนี้ ลดไป 25% ค่าเหนื่อยนักเตะต่อปีก็เพิ่มขึ้นจาก 411 เป็น 448 ล้านยูโรส่วนเรื่องสนามครับอาจจะไม่ได้ส่งผลทันทีที่พวกเขาสร้างใหม่เพราะว่าพวกเขาจะเริ่มผ่อนจ่ายปีละ 29 ล้านยูโรโดยมีผลตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไปค่าสนามจริงๆประมาณ 575 ล้านแต่ด้วยการที่แบ่งจ่ายเกิน 10 ปี 10-20 ปีเลยครับรวมดอกเบี้ย 800 ล้านยูโรได้เลยเพราะฉะนั้นถ้ามาดริดจะระดมทุนซื้อนักเตะสักคนเขาต้องปล่อยแกเรตเบลปล่อยลูก้าโยวิชดานี่เซบายอสมาตินโอเดกาดมาเซโลอิสโกมาเรโนดิอาสพวกนี้ต้องปล่อยออกไปให้ได้บางคนมีเงินค่าตัวกลับมาบางคนอาจจะไม่มีเงินค่าตัวแต่ได้เคลียร์เพดานค่าเหนื่อยและสามารถเอาค่าเหนื่อยตรงนี้ไป adjust เป็นค่าตัวได้ เท่ากับว่าเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะอาร์สเขาวิเคราะห์ว่าน่าจะได้คนหนึ่งครับถ้ามาดริดคิดจะเอาจริงๆซึ่งอันนี้คือบทวิเคราะห์ของอาร์สและถ้าให้ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับอันนี้ในมุมของปีเตอร์โบนะ ผมรู้สึกว่า ถ้ามาดริดอยากได้ เอ็มบัปเป้จริงๆนะ และถ้าเกิดเอ็มบัปเป้ก็อยากย้ายมาอยู่กับมาดริดในซัมเมอร์นี้เลย บางทีมาดริดอาจจะต้องเอาเอ็มบัปเป้ก่อนนะครับเพราะว่านี่คือเป้าหมายที่พวกเขาต้องการเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆยกเว้นแต่มาดริดไปตกลงกับเอ็มบัปเป้ว่าคุณเหลือสัญญาอีกแค่ปีครึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าต่อสัญญากับเปแอสเชเดี๋ยวเราจะมาเซ็นฟรีกับคุณปี 2022 เดี๋ยวให้ค่าเหนื่อยเยอะให้เงินกินเปล่าเยอะๆแต่อย่าต่อสัญญากับเปแอสเช รอเซ็นฟรีซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนั่นหมายความว่าสล็อตที่จะเคลียร์นักเตะเพื่อซื้อปี 2021 มาดริดมีเงินครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเรอัลมาดริดในการแย่งคว้าตัวเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับ และมาดริดมีโอกาสที่จะเซ็นทั้ง2คนได้แต่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์เดียวกันฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้นะครับอาจจะต้องแบบแบ่งซื้อคนละตลาดหรืออาจจะต้องเอาเอ็มบัปเป้ก่อนและยอมฮาแลนด์ไป ซึ่งถ้าเชลซีจะลุ้นนะครับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์อันนี้วิเคราะห์ในมุมของปีเตอร์โบ๊ทเพิ่มเติมให้ ผมรู้สึกว่า ต้องลุ้นให้ทาง PSG กับเอ็มบัปเป้ยืนกรานครับว่าถ้าจะเอาเอ็มบัปเป้คุณต้องเอาซัมเมอร์นี้มาดริดจะได้ไปทุ่มเงินจริงๆจังๆกับเอ็มบัปเป้และอาจจะไม่เหลือสล็อตพอมาซื้อฮาแลนด์แบบทันทีซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เชลซีมีลุ้นมากยิ่งขึ้นแต่ในอังกฤษมันก็มีหลายทีมให้ความสนใจถูกไหมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังหาตัวแทนเซคิโอกุนาเกโรนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังมองหากองหน้าคนใหม่เพราะฉะนั้นถ้ามาดริดปัดตกไปเนี่ยเรายังมีแมนซิตี้กับแมนยูที่ต้องแย่งกันอีกเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ทีมเต็งผมเรียนตามตรงแต่มีลุ้นไหมมีลุ้นครับแฟนเชลซีสามารถลุ้นได้ แล้วก็จุดหนึ่งครับที่ทำให้ทางเชลซีแมนยูแล้วก็แมนซิตี้ต้องแอบกังวลเรอัลมาดริดหนักกว่าเก่าคือมันมีรายงานจาก The Independent ด้วยครับโดยหัวหน้านักข่าวของเขาชื่อว่ามิเกลเดลานีก็ฟังได้อยู่เหมือนกันนะครับฟังได้อยู่เหมือนกันสำหรับนักข่าวคนนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นี่คือแบบโอ้โห ชอบพรีเมียร์ลีกมากอยากเล่นพรีเมียร์ลีกมากแต่ก็ไม่ได้เทใจให้กับพรีเมียร์ลีกแบบเต็มร้อยแล้วก็มีบางมุมที่อาจจะชอบสเปนมากกว่าก็ได้ สาเหตุหลักๆคือนักเตะกับตัวคุณพ่อของเขาเนี่ยกังวลว่าพรีเมียร์ลีกมันต้องใช้ร่างกายมากกว่าลีกอื่นครับ ซึ่งอาจจะทำให้ตัวฮาแลนด์เนี่ยร่างกายพังเร็วเหมือนกับไมเคิลโอเว่นเหมือนเฟร์นันโดตอเรสเหมือนกับเวนรูนี่ที่อย่างเวนรูนี่เนี่ยพอใกล้ๆ30ต้องเปลี่ยนสไตล์แล้วบางทีมาเล่นเป็นหน้าต่ำแล้วเล่นเป็นสไตรเกอร์ไม่ค่อยไหวนะครับสื่อบอกฮาแลนด์ค่อนข้างใส่ใจกับแผนการระยะยาวอยากจะเล่นแบบ peak ๆจนถึงอายุ30ปีและบางทีการไปสเปนมัน save ร่างกายมากกว่าดูอย่างโรนัลโดดูอย่างลีโอเนลเมสซี่สิ อย่างไรก็ตามปัญหาคือตอนนี้มาดริดเรื่องการเงินเหมือนที่ผมบอกไปครับก็มาดริดปัจจัยหลายๆอย่างในแง่ของความพร้อมในแง่ของสไตล์เต็งจ๋าติดอย่างเดียวคือเรื่องของการเงินครับซึ่งถ้าอยากให้เชลซีการเงินดีแบบซื้อได้ปีนี้ต้องจบ top four ด้วยนะครับเพราะว่า เมื่อประมาณ3วันก่อนผมไปอ่าน account วิเคราะห์การเงินชื่อว่า Swiss Ramble เขาบอกเลยไว้ครับว่าเชลซีใช้เงินซัมเมอร์ที่แล้วไปเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซัมเมอร์นี้อยากมีทุนซื้อเป้งๆอีก top four สำคัญครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ถ้าพลาด top four โบกมือลางบประมาณที่จะไปทุ่มซื้อเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เลยครับ และถ้าเราเล่นแค่ยูโรป้า ฮาแลนด์ไม่น่าจะมาอยู่กับเราครับ ถูกไหมครับเพราะสาเหตุที่ฮาแลนด์อาจจะย้ายก็คือถ้าดอร์ทมุนด์ไม่ได้เล่น UCL ถูกไหมเพราะฉะนั้นโควต้า UCL ปีหน้าสำคัญมากๆสำคัญมากๆทีนี้ครับในเรื่องของเชิงรายงานข่าวต่างๆผมจัดให้ครบแล้วทีนี้มาดูเรื่องแบบ คาดการณ์กันดีกว่าคือก็มีสื่อก็รู้ครับว่าช่วงนี้ประเด็นของฮาแลนด์กับเชลซีมาแรงนะครับตรีบูน่าเลยจัดมาครับสมมุตินะเขาไม่ได้บอกว่าเราเต็งนะเขาบอกว่าสมมุติถ้าได้เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์มาจริงๆ เชลซีจะจัดแผนการเล่นยังไงนะครับในแบบของโทมัสทูเคิลนะครับแผนแรกเล่นแบบนี้ครับ 3-4-2-1 นะครับก็โก กองหลังวิงแบ็กกองกลางเราทราบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาใส่กองเต้แทนจอร์จินโญ่นะ แล้วก็ตัวรุกเนี่ยเขาเอาฮาแลนด์หน้าเป้าตีโมไวเนอร์เป็นหน้าต่ำตัวซ้ายแล้วก็หน้าต่ำตัวขวาอาจจะเป็นไคฮาแวร์ตซ์ก็ได้นะครับนี่คือแผนแรกนะครับ แผนต่อมาครับเป็น 3-4-1-2 เอาฮาแวร์ตซ์ยืนกลางรุกแล้วก็แวร์เนอร์ยืนคู่กับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับอันนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกแผนหนึ่ง 4-3-3 ครับเอาแวร์เนอร์ปีกซ้ายซีเยกปีกขวาฮาแลนด์หน้าเป้าแต่แผนนี้ผมว่าแฟนเชลซีไม่น่าปลื้มครับเพราะว่าเอาแวร์เนอร์ไปยืนปีกจ๋าๆเนี่ยมันไม่ปัง ถ้าจะยืนเยื้องซ้ายเอาเป็นกลางรุกเป็นหน้าต่ำเยื้องซ้ายดูมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นผลบวกมากกว่านะครับก็อันนี้คือแผนการเล่นคร่าวๆแฟนเชลซีถ้าได้จริงๆชอบแผนไหนลองแสดงความเห็นกันมาก็ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวของผมนะครับผมว่า ผมชอบแผน 1 กับแผน 2 นะครับอันไหนก็ได้ชอบพอๆกันเลยนะครับโอเคจากเรื่องของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์จบไปไปดูอีกหนึ่งนักเตะที่วันนี้มีข่าวกับเชลซีครับก็คือคนนี้ครับโจนัสฮอฟแมนนะครับเป็นรายงานจากบิลนะครับสื่อของเยอรมันครับแต่ว่าคนรายงานไม่ใช่คริสเตียนฟอลนะฮะ เขาบอกว่าโทมัสทูเคิลครับชื่นชอบโจนัสฮอฟแมนครับมิดฟิลด์ของโบรุเซียมุนเช่นกลัดบักนะฮะซึ่งจริงๆเคยร่วมงานกับโทมัสทูเคิลที่โบรุเซียดอร์ทมุนด์มาแล้วนะครับแล้วก็อยากดึงตัวมาร่วมทีมสื่อบอกสาเหตุที่นักเตะก็มีความคิดจะย้ายเพราะว่าทางสโมสรกำลังจะเสียเทรนเนอร์ไปให้กับทางโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งทำให้ฮอฟแมนอาจจะพิจารณาย้ายทีมนะครับแล้วก็บอกตัวว่าฮอฟแมนเนี่ยเป็นมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ฟอร์มกับกลัดบักก็ดีมากนะครับลงสนามไป141นัดยิง20แล้วก็ทำไป30แอสซิสต์นะครับถือว่าโอ้สถิติก็ไม่เลวนะครับอาจจะไม่ได้ดีเวอร์แต่ก็พอใช้ได้นะครับนักเตะเนี่ยสัญญาบางสื่อบอกเหลือ2022บางสื่อบอกเหลือ2023แต่บิลบอกว่าค่าตัวเนี่ยประมาณ14ล้านปอนด์แล้วก็ในเนื้อข่าวบอกว่าเชลซีเริ่มมีการติดต่อไปบ้างแล้วนะครับซึ่งถ้าถามว่าควรเอาไหมคือถ้าเกิดเลือกได้ผมอยากให้เชลซีปั้นบิลลี่กิลมอร์มากกว่า นะครับแล้วก็รายงานนี้ก็ยังต้องกรองนะครับแม้ว่าจะเป็นสปอร์ตบิลที่เป็นสื่อเยอรมันแต่ผมแค่รู้สึกว่ายังต้องกรองแล้วก็รอดูไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะสปอร์ตบิลถ้าถามว่าผมจะเชื่อข่าวไหนผมเชื่อข่าวบาเยิร์นครับเพราะหัวหน้านักข่าวอย่างคริสเตียนฟอลคือเบอร์หนึ่งสายบาเยิร์นแต่ถ้า ไม่ใช่ข่าวเกี่ยวกับบาเยิร์นอะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกแค่ว่า ก็ยังต้องกรองครับไม่ได้ถึงกับว่าน่าเชื่อถือ 100% ขนาดนั้นแต่ไม่เต้านะครับไม่ถึงกับว่าเต้าแบบโอ้โหเหมือนเดลี่สตาร์เดอะซันนะครับโทโดฟิชาเคสเกาโชแมคาโตไม่ถึงกับเต้าขนาดนั้นก็คือเป็นเกรดที่ดีกว่าสื่อพวกนั้นแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบน่าเชื่อถือแบบสุดขีดประมาณนี้แล้วกันผมกรองให้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ไปดูข่าวดีกันหน่อยดีกว่าครับ กลับมาซ้อมกันแล้วครับ2นักเตะที่หายไปสักพักหนึ่งนะครับคนแรกคือน้องไก่นะครับไคฮาแวร์ตซ์นั่นเองครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นมาสักพักตอนนี้กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับเช่นเดียวกับ ลูกพี่ครับ ตีอาโกซิลวาก็กลับมาซ้อมได้แล้วเช่นกันนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอ confirm อีกทีนะครับว่า จะมีชื่อในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับซึ่ง ผมว่าอย่างน้อยๆน่าจะมีสำรองนะแต่จะลงเป็นตัวจริงไหมก็ต้องรอดูกันอีกทีเพราะว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าเราก็มีอีกหนึ่งเกมสำคัญคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะพัก คนที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยไว้รอเล่นเกมยุโรปก็ได้แต่อย่างน้อยๆมันเป็นนิมิตหมายดีครับที่2คนนี้กลับมาซ้อมได้ squad depth ของเราก็จะแกร่งยิ่งขึ้นครับตัวรุกเนี่ยโอ้โหหลังกองหน้าคุณมีให้เลือกเพียบเลยคุณจะเอาแวร์เนอร์คุณจะเอาเมสันเมาท์คุณจะเอาพูลิซิชคุณจะเอาฮาคิมซีเยคหรือคุณจะเอาไคฮาแวร์ตซ์ ตัวเลือกเพียบเซนเตอร์ตัวกลางจริงๆที่ผ่านมาคริสเซนเซนก็เล่นใช้ได้นะครับแต่ยังไงซะเราก็สบายอกสบายใจกับเตียโกซิลวามากกว่าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลับมาลงเล่นได้ก็จะเป็นผลดีต่อเชลซีนะครับนี่ถือเป็นข่าวดี ปิดท้ายครับไปดูกันที่บทสัมภาษณ์ของคาร์ลัมฮัสสันโอดอยครับเขาพูดถึงการเป็นวิงแบ็กนะฮะในยุคของ โทมัสทูเคิลนะครับแล้วตอบได้ดีนะครับโดนถามว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงกับบทบาทนี้นะครับโอดอยบอกว่ากับตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแต่มันก็เป็นความท้าทายใหม่ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมก็ทำได้ ซึ่งถ้าเป็นจังหวะเล่นเกมรุกผมก็จะพาบอลขึ้นไปข้างหน้าให้ได้ ผมรู้ศักยภาพตัวเองดีแต่ผมก็ต้องระวังเรื่องเกมรับเช่นกันเพราะผมไม่ได้เล่นเป็นปีกธรรมชาติแล้วตอนนี้ผมเป็นวิงแบ็กผมต้องวิ่งกลับไปช่วยเกมรับมากยิ่งขึ้นซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมแล้วก็รู้สึกดีที่ได้เรียนรู้ตำแหน่งใหม่จากโทมัสทูเคิลผมคิดว่าตอนนี้มันกำลังเป็นไปด้วยดีเลยผมสนุกกับการเล่นมากหวังว่าจะปรับปรุงไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าจะทำให้ดีกว่านี้ต่อไปนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งครับทั้งยาถ่าย123เอ่ย แล้วก็ยาท่าจอมทองเอ่ยทักไปสั่งซื้อแล้วบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้อแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ช่องผมน่าจะถึง 150,000 Subscribe แล้วนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะทำกิจกรรมแจกของรางวัลแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย